พุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันพ่อ ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการทุกหมู่เหล่า และพุทธศาสนิกชนชาวเชียงใหม่ พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาว ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยได้รับเมตตาจากพระเทพปริยัติ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยพระสงฆ์และสามเณร นำสวดเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา โอกาสนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญชวนชาวเชียงใหม่ แต่งกายชุดสุภาพ แต่งกายโทนสีขาว หรือโทนสีเหลือง เข้าร่วมพิธี ในวันที่ 21 และ 28 พฤศจิกายน และวันที่ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน